ฝีมือใครลูก ฮะ ไปเอาไหนมาเนี่ย ไก่เหรอคะ โอ้ย ไปเอามาจากไหนเนี่ย หนูนิลแน่เลย เมื่อคืนไม่เห็น วันก่อนก็งู งูมั่ง หนูมั่ง คางคกมั่ง เอามาไว้หน้าบ้านเนี่ย จับได้แล้วก็เอามาไว้หน้าบ้าน ลงไปจับกบไปลูกไป เก่งจริงลงไปจับกบในบ่อไป ปลาช่อนด้วยไป ไปหาปลาช่อนให้แม่ ในบ่อ ไป ไปจับปลา ไปจับกบ ไปจับกบอบอบ โอ้ เวลาเขาจับอะไรเขาจะต้องเอามาไว้หน้าบ้าน ตื่นเช้ามาเราก็มาเจอ <laughs> วันนี้ตื่นแต่เช้าได้งาน แต่ที่จริงก็ตื่นเช้าทุกวัน รอสงกรานต์ รอสังขารล่องไงคะ <laughs> อู้ เข็มขาว นึกจะว่า คิดว่าจะไม่ทันสงกรานต์ซะแล้ว เมื่อก่อนเขาพุ่มใหญ่มากเลย มีสองพุ่ม <laughs> เดี๋ยวหน้าฝนจะเอาไปปลูกริมบ่อ แต่เขาจะแตกกอ แตก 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 แตกเยอะ แล้วถ้าเราจะตัดตอนพุ่มเขา เราก็ต้องถอนตอนหน้าฝน เราก็ถอนต้นเล็กเขาออกค่ะ ตอนหน้าฝน โอเคค่ะ อีกคลิปหนึ่งค่ะ